พระเจ้าเนี่ยสอนว่ากรรมคือการกระทำ
อ่า
ฉะนั้นถ้ากรรมคือการแก้ด้วยการบวงสรวงแล้วการกระทำจะไปรับผลตอนไหนถ้าการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่างๆเนี่ยหรือการบวงสรวงต่างๆเนี่ยสามารถทำให้คนคนนั้นเนี่ยพ้นจากภัยเวรหรือผลของการกระทำตัวเองได้อย่างนี้ใครทำเร็วทำชั่วแค่ไหนก็ได้แล้วมาทำพิธีบวงสรวงก็จบกันไป
อ่า
ไม่ใช่
แต่อย่างนี้เดี๋ยว
เจ้านอกประเด็นเบียร์
เชิญ
เจ้านอกประเด็นเราหมายถึงบุคคลผู้นี้ไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับร่างของเราก่อนที่จะมาเข้ารายการแค่นี้เจ้ายังตีความไม่ได้เจ้าจะสอนคนอื่นได้อย่างไรเจ้ามันคือคน
คือผมเนี่ยถามอาจารย์แสนสิริฟังดีๆผมไม่ได้หมายถึงผมถามอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์บอกว่าถ้าคนเราเนี่ยไม่รู้จักบวงสรวงเมื่อกี้อาจารย์ว่าผมมาเรื่องนึงแต่เรื่องของการบวงสรวงอาจารย์บอกว่าถ้าไม่รู้จักบวงสรวงก็ขึ้นอยู่กับบุญผมก็เลยถามว่าขึ้นกับบุญไหมถูกไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ส่วนอาจารย์จะบอกผมว่าไม่รู้จักร่างอาจารย์เนี่ยนะมันก็อีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวว่ากันไปเพราะอาจารย์มาเปลี่ยนลุคตลอดอะเปลี่ยนเครื่องทรงตลอดเอาจริงๆใครจะจำได้บ้างเอาอย่างวันนี้ตอนเนี้ยณขณะนี้ชื่ออะไรโทษที
แสนสิริจันทรา
หมายถึงร่างนี้เครื่องทรงนี้ถูกไหม
เรามีทุกร่างเราใช้ชื่อนี้จะถามอะไรเยอะแยะ
อ้าวมันต้องถามสิอาจารย์ก็ชอบบอกว่าไม่ศึกษาเนี่ยกำลังจะถามบอกว่าณขณะนี้ร่างนี้ชื่ออะไร
เราชื่อแสนสิริจันทรา
อ๋อ แล้วร่างนี้ณขณะนี้ ลองบอกให้อาจารย์เบียร์ว่าถ้าสมมุติไปร่างนี้นะครับไปเครื่องทรงเนี้ยเราจะไปแก้ปัญหาเรื่องอะไรอย่างเมื่อกี้ชุดนั้นบอกไปรำบวงสรวงชุดนี้จะแก้ปัญหาอะไร
ไล่ผี ได้ทุกร่าง ทั้งร่างฤาษี ร่างเวสสุวรรณ
หมายความว่าถ้าสมมุติมีคนถามไปว่าอาจารย์แสนสิริช่วยมาไล่สิ่งอัปมงคลเสนียดผีสางหาจังไรอะไรอย่างนี้จะไปแบบนี้
ไม่เกี่ยวเราไม่ต้องแต่งตัวอะไรก็ได้ครูบาอาจารย์ไปกับเราทุกที่
อ๋อเอาง่ายๆเครื่องทรง
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ภาพที่เห็นไม่เสมอไปเราไปแบบไหนก็ได้อย่างนั้นใช่ไหม
ก็เครื่องทรงมันก็แค่สิ่งสมมุติ สิ่งที่จริงมันคืออยู่ที่เนื้อแท้มันอยู่ที่ครูบาอาจารย์ที่มาประสิทธิให้เราที่ให้เรามีคาถาอาคม
เครื่องทรงเป็นสิ่งสมมุติสิ่งที่จริงอยู่ที่ครูบาอาจารย์อยู่ที่เนื้อหาสาระแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่รู้เหรือว่าชุดนั้นไปบวงสรวงก็เครื่องทรงมันก็เป็นแค่สิ่งสมมุติเองไม่ใช่เหรอ
เวลาไปบวงสรวงมันต้องมีคำว่าพิธีกรรมเข้ามา
อ๋อ เข้าใจแล้วคุณผู้ชมเข้าใจนะเผื่อบางคนเดี๋ยวจะเข้าข่ายแบบที่องค์ดำแสนสิริเขาว่าไว้ว่าไม่รู้เหรือว่าชุดนั้นไปอะไรผมถามให้เรียบร้อยแล้วอาจจะเติมอีกไหมเดี๋ยวผมจะได้หันมาทางนี้
ไม่เติม
ไม่เติมนะอ่ะชุดนี้เครื่องทรงนี้เป็นชุดไล่ผีที่เมื่อกี้บอกนะครับทีนี้ย้อนกลับมามีหลายคนถามว่าแล้วถ้าเวลาเราใช้หรือพญานาคมาเข้าร่างทรงอันเนี้ยจะสามารถปัดเป่าความทุกข์อะไรได้สำหรับร่างทรงพญานาค
พญานาคไม่ได้มาเข้าร่างทรงแต่เราคือองค์พญานาค
แล้วจะช่วยอะไรได้
อย่างแรกก็ดูกรรม ว่าทำไมติดติดขัดขัด
แล้ว
อย่างที่สองก็ไปช่วยเขาว่าลูกพอลูกติดขัดเรื่องนี้นะ ให้ไปทำแบบนี้นะพ่อไม่ทำให้
อ๋อเราจะดูว่าเขามีกรรมอะไรติดขัดอะไร
อย่างเช่นพ่อจ๋าลูกโดนโกงไป 40,000 บาท อ่ะ ลูกไม่ต้องทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆพ่อเอาองค์ในสื่อ ปรากฏว่าร่างเคยติดกรรม ไปโกงเงินเข้ามา เราก็บอกอ่ะลูกตอนนี้นะ ลูก มีกรรมติดกับคนนี้ก็คือพ่อแม่ในอดีตชาติเนี่ยลูกไม่เคยเลี้ยงพ่อแม่ในอดีตชาติไม่เคยให้เงินพ่อแม่ในอดีตชาติให้ลูกอ่ะไปขอขมากรรมให้เขาเปิดทิศเปิดทาง แต่ไม่ใช่ว่าขอขมากรรมแล้วเขาจะให้อภัยและการยกกรรมนั้นจะถูกเกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ให้เขาได้มีโอกาสหายใจมีโชคมีลาภเข้ามาเพื่อที่จะได้เอาเงินนั้นไปต่อยอดในพระพุทธศาสนา เพื่อเอากุศลนั้นอุทิศถึงแม่ในอดีตชาติหรือพ่อในอดีตชาติเท่านั้นเอง
แล้วพอหลังจากนั้นเขาได้เงินคืนไหม ได้เงินคืนจากไหนจากไหน
ได้ บางคนก็ถูกหวย
อ๋อบางคนก็ถูกหวยเอานะ อาจารย์เบียร์ครับได้ยินใช่ไหมครับอันนี้หลายคนถามมาว่า อย่างเงี้ย องค์ดำแสนสิริเนี่ย ไม่ใช่ร่างทรงแต่เป็นพญานาค ชี้แนะแนวทาง โดนเขาติดเงิน 40,000 ก็ไปเอาร่างทรงไปดูแล้วก็บอกอ้าวเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการไม่กตัญญูไม่ดูแลพ่อแม่
มันมีเยอะกว่านี้
พอทำ ได้ตามที่ยกตัวอย่างนี่แหละจริงไหมอย่างนี้
คือมันต้องดูตามเหตุตามผลนะว่าสรุปแล้วเราเนี่ยเกิดมาเป็นคนหรือเกิดมาเป็นพญานาคมันก็ต้องดูแยกกันออกคนละส่วนคำถามคือเราเนี่ยเกิดเป็นคนชาติเนี่ยเป็นคนแต่ไม่ใช่พญานาคเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเกิดมาเป็นพญานาคเราเป็นพญานาคเลยอันนี้มันก็ขัดแย้งกับตัวเองอยู่แล้ว
เอาอันนี้ประเด็นแรก
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือพระพุทธเจ้าบอกว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถแก้ไขหรือช่วยชะตาชีวิตใครได้อย่างเช่นพระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพญานาคมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้บวชเพราะเนื่องจากว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานพระเจ้าบอกว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยไม่สามารถบวชในพุทธศาสนาได้แล้วพญานาคเนี่ยก็ทำท่าไม่พอใจแล้วก็ร้องโหยหวนเนี่ยแปลงกายตัวเองกลับเป็นสู่สภาวะของพญานาคกลับไป
อ่า
ก็ นับเป็นบัญญัติว่าถ้าไม่ใช่มนุษย์ห้ามบวช
ฮะ
อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเนี่ยอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่อภพภูมิของตนเอง
อืม
แต่เรากลับมาบอกว่าเรากลับมาพอใจในภพของพญานาคทั้งที่พญานาคไม่พอใจตัวเองแต่มนุษย์ประเสริฐกว่าพญานาคเยอะแยะแต่อยากจะไปเกิดเป็นพญานาค
อืม ฮะ อ่า
อยากจะไปเป็นพญานาค
ฮะ
ส่วนที่สองคือการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการทำพิธีแนะนำดวงชะตาแล้วไปแก้แบบนั้นแบบนี้ให้ชีวิตดีขึ้นได้มีโชคมีลาภวาสนา
อ่า
ตัวนี้มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะทุกอย่างเกิดที่การกระทำของตัวเขาเอง
ฮะ
คำถามคือถ้าสามารถช่วยทุกคนให้สามารถถูกหวยรวยเบอร์ได้สลากกินแบ่งรัฐบาลเจ๊งทั้งรัฐบาลเลยนะเจ๊งหมดเพราะอะไรเพราะทุกคนมันจะถูกหมดถ้าทำพิธีการแบบนี้แล้วถูกหวยมีโชคลาภได้
อ่า ฮะ ฮะ
สุดท้ายแล้วมันต้องไปทำอะไรกลับไปที่การกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองลงมือกระทำด้วยตัวเองถึงจะได้มา
จบแล้วยังอ่ะจะได้พูดต่อ
นี่ไง ไม่เอาให้จบนะแต่เขาบอกว่าเขาไปดู
แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้พญานาคอยู่ในภพภูมิไหน
เอาเดี๋ยวสิเดี๋ยวเบรกสองให้ตามทีนี้ผมจะได้เคลียร์ทางนี้ไปเขาบอกว่า มีคนโดนติดเงินอยู่ 40,000 ก็เลยไปนั่งเอานั่งทางในว่าเฮ้ยเนี่ยเคยก่อกรรมทำเข็ญกับพ่อแม่ไว้ให้กลับไปขออภัยขอขมาแล้วก็ได้เงินกลับมายังไงตกลงถูกไหม
มันเป็นเหตุปัจจัยอ่ะคือเรา
อ่า
มันไม่ใช่แค่เคสเดียวแต่ทุกเคสที่เราไปช่วยคือเขาต้องมีบุญสัมพันธ์กับเราเราไม่ได้บอกว่าเราช่วยได้ทุกคน
ไปให้เขายืมเงินอ่ะ
อ๋อ เขาบอกช่วยไม่ได้ทุกคนอ่ะทีนี้
เพราะอะไรรู้ไหม บุญกรรมมันไม่เท่ากันเราจะช่วยคนที่กรรมน้อยแต่บุญหนัก เข้าใจหรือไม่
กรรมน้อยแต่บุญหนัก
คือคนที่พยายามทำบุญมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะทำไมมันไม่ได้ส่งผลน่ะคือปกติอ่ะเราก็เจอคนแบบว่าอาจารย์คะทำไมหนูทำบุญทำไมโน่นนั่นนี่ทำไมหนูยังติดติดขัดขัดอ๋อให้อาจารย์ช่วย พออาจารย์ดูเอ้าเจ้าเคยไปทำอย่างนั้นไว้ทำอย่างนี้ไว้ถูกหวยติดกัน2 งวดทำตามเหมือนที่อาจารย์บอกเลยค่ะแล้วบอกว่าอาจารย์ให้ทำอะไรอาจารย์ให้ทานเจ อาจารย์ให้ทานเจทุกวันพฤหัสหนูทำตามค่ะสวดจักรพรรดิ9
อืม
จบหนูทำตามค่ะ
อืม
1 เดือนหนูทำทาน1 ครั้งค่ะทานศีลสมาธิภาวนาครบ
อืม เออระวังฮะเดี๋ยวไม้หักทำทุกอย่างครบแล้วแต่ทำไมยังไม่ได้บุญก็เลยไปดู
เปล่า เขาทำบุญมาตลอดอะแต่เขาทำตามที่เราอะเขาดีขึ้นชีวิตเขาดีขึ้น
อ๋อ นะคุณ